ช่วงนี้มันมีอนิเมะเรื่องหนึ่งครับที่เป็นกระแสซะเหลือเกิน ทีแรกดูแล้วแข็ง หลังๆดูแล้วก็ยังแข็งอยู่ ผมหมายถึงตาแข็งนะครับอนิเมะต่อสู้นิดหน่อย service กระจายกับเหล่าสาวๆหน่วยป้องกันอสูรใช่ละครับเรื่อง MatoSeiheinoSlave หรือทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรนั่นเอง เรื่องราวของทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรจะเล่าถึงเมื่ออยู่มาวันหนึ่งประตูปริศนาก็ปรากฏออกมาทั่วญี่ปุ่นโดยที่ปลายทางของประตูนั้นมีเมืองอสูรที่มีลูกท้อพิเศษที่เมื่อผู้หญิงรับประทานเข้าไปจะได้พลังพิเศษมาครอบครองจนทำให้ก่อกำเนิดเป็นหน่วยป้องกันอสูรจากเหล่านักรบหญิงที่มีเป้าหมายในการขับไล่เหล่าอสูรที่โผล่มาจากช่องว่างต่างมิตินั่นเอง MatoSeiheinoSlave ทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรพระเอกของเรื่องวาคุระยูกิเด็กหนุ่มมัธยมปลายที่หวังจะสร้างผลงานขึ้นมาให้ได้นั้นอยู่มาวันหนึ่งเขาได้พลัดหลงเข้าไปในเมืองอสูรแล้วก็พบกับอสูรเข้ามาจู่โจมและในตอนนั้นเองเขาก็ได้พบกับหัวหน้าหน่วยป้องกันอสูรที่ 7 ที่เป็นสาวน้อยสุดสวยอย่างอุเซนเคียวกะช่วยเหลือเอาไว้ซึ่งเคียวกะก็ใช้พลังของเธอในการทำให้ยูกิกลายเป็นทาสเข้าจนประสบความสำเร็จในการปราบอสูรและนั่นก็ทำให้ยูกิต้องรับหน้าที่ในฐานะทาสและผู้ดูแลหน่วยป้องกันอสูรที่ 7 ไปด้วยนั่นเองดูแล้วมันอาจจะเป็นแค่การ์ตูนต่อสู้บู๊มันๆทั่วไปใช่ไหมครับที่จริงแล้วมันมากกว่านั้นเมื่อมีการใช้งานตัวพระเอกไม่ว่าจะโดยใครก็ตามเจ้านายหรือสาวคนนั้นจะต้องมอบรางวัลให้กับพระเอกโดยเป็นการบังคับของพลังที่ไม่สามารถขัดขืนได้และของรางวัลที่ว่านั้นจะเป็นสิ่งที่ภายในจิตใต้สำนึกของพระเอกต้องการซึ่งบางอย่างตัวพระเอกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำจึงเกิดเป็นฉาก service แบบกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวครับอนิเมะทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรดั้งเดิมแล้วเป็นมังงะที่แต่งโดยอาจารย์อิมาอิซึมิทาคาฮิโร่หรือนามปากกาว่าทาคาฮิโร่ที่ก่อนหน้านี้โด่งดังมากับเรื่องอากาเมะกะคิวหรืออาคาเมะสวยสังหารส่วนนักวาดคือทาเคมุระโยเฮที่เคยฝากลายเส้นไว้กับเรื่องปาปาโนอิอูโคโตโวคิคินาไซหรือเรียกฉันว่าป้าป๋ามาก่อนมังงะทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรเริ่มตีพิมพ์ตอนแรกลงในนิตยสารโชเนนจัมพัสแบบออนไลน์ในเดือนมกราคมปี 2019 จนรวมเป็นเล่มวางจำหน่ายเล่มแรกในช่วงเดือนมีนาคมปี 2019 จนถึงปัจจุบันก็มีไปถึง 15 เล่มกันแล้วจนในปี 2021 ก็ได้มีการประกาศว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นอนิเมะให้ได้รับชมกันโดยได้สตูดิโอชื่อดังอย่าง Seven Arc ที่เคยทำเรื่องจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารักมาก่อนแต่กว่าจะฉายก็ปาไปปี 2024 เลยครับโดยเริ่มฉายไปหมาดๆเมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมานี้เองครับทางด้านตัวละครและเซยูของแต่ละคนต้องบอกเลยว่าชื่อดังตัวใหญ่ๆทั้งนั้นชนิดที่ไม่คิดว่าจะพากย์ในอนิเมะที่อีกนิดเดียวมันจะกลายเป็นเฮนไทอยู่แล้วครับเริ่มกันที่ตัวเอกของเราอย่างวาคุระยูกิ นักเรียนม.ปลายที่หลงเข้าไปในเมืองอสูรจนได้เคียวกะช่วยชีวิตเอาไว้ เขาจึงทำพันธสัญญาเป็นทาสกับเคียวกะ หลังจากนั้นเขาจึงเข้ามาเป็นสมาชิกหน่วยป้องกันอสูรกลุ่ม 7 ที่เคียวกะเป็นหัวหน้าหน่วย นอกจากนี้เขายังมีความสามารถในการทำงานบ้านขั้นเทพอีกด้วย จึงต้องทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลหอพักในหน่วยไปโดยปริยาย ได้เสียงพากย์โดยฮิโรเซยูยะ นักพากย์หนุ่มจากบทอิซุมิฮารุกะในเรื่อง Idol List 7 หรือฮิบิกิยูตะ ตัวเอกจากจักรวาลกริดแมน คนต่อมานางเอก หรือเปล่า กับอุเซนเคียวกะ หัวหน้าแห่งหน่วยป้องกันอสูรกลุ่ม 7 มีความสามารถในการดึงเอาพลังชีวิตของทาสออกมาใช้งานที่เรียกว่า โซ่แห่งนิรันดร์หรือ Slave โดยความแข็งแกร่งจะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตของทาสเอง แต่แลกกับการต้องชดใช้ค่าตอบแทนความสามารถของทาสอย่างที่บอกไป เนื่องจากบ้านเกิดของเธอถูกทำลายจนย่อยยับ โดยพวกอสูรในอดีต ความหมายของเธอจึงเป็นการล้างบางพวกอสูรในสิ้นซาก เสียงพากย์ได้เซยุสาวมาแรงมากๆช่วงนี้อย่างคิโตะอาคาริ จากบทนำเด่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยูสกิสึคาสะจากจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารัก เนซึโกะจากดาบพิฆาตอสูร โคโนเอะคานาตะจากซีรีส์ Love Live หรือใครที่เล่นเกม Genshin Impact คงจะคุ้นเสียงเธอจากตัวละครบาบาร่า และที่ผมบอกว่าช่วงนี้เธอมาแรงมาก ก็เพราะว่าอนิเมะฤดูหนาว 2024 หรือที่กำลังฉายอยู่ในช่วงนี้นี่แหละครับ มีเสียงเธอไปแล้ว 5 เรื่องครับ แถมส่วนมากเป็นตัวเอกด้วย เช่นโฮริคิตะซุซุเนะจากเรื่องขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคน ที่กำลังฉายซีซั่น 3 อยู่ เจ้าหญิงคริสตัลจากตำนานผู้กล้าแห่งแหวน หรือมิโอะจากเรื่องจันทรานำพาไปสู่ต่างโลก เรียกได้ว่าปีนี้น่าจะเป็นปีทองของเธอเลยจริงๆครับ คนต่อมาคืออาซึมะฮิมาริ รองหัวหน้าหน่วยป้องกันอสูรกลุ่ม 7 เธอค่อนข้างเคารพและชื่นชมในตัวเคียวกะที่เป็นหัวหน้าเป็นอย่างมาก แต่เธอกลับไม่ชอบการมีตัวตนอยู่ของยูกิที่เป็นผู้ชายในหน่วยสักเท่าไหร่นัก มีพลังความสามารถในการเปลี่ยนแปลงร่างกายให้เป็นอาวุธได้ และเมื่อมีโอกาสต่อสู้ร่วมกันกับยูกิ และต้องมอบรางวัลให้บ่อยๆ ความรู้สึกเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป ให้เสียงพากย์โดยคุณ มิยาโมโตะยูเมะ ที่เคยให้เสียงสุดยอด waifu จากเรื่องกิดแมน อย่างทาคาราดะริกะ หรือเจ้าหญิงลูเมียทินเกล จากเรื่องอาจารย์เวทมนต์ไม่เอาไหนกับตำนานปราสาทลอยฟ้า คนต่อมาคือหนูน้อยโอควาวามุระเน สมาชิกหน่วยป้องกันอสูรกลุ่ม 7 สาวน้อยอายุ 11 ปี เธอมีพลังความสามารถคือตาพันลี้ โดยสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างทะลุปรุโปร่งในรัศมีไกลมากถึง 500 กิโลเมตรเลยทีเดียว น้องน่ารักครับ ไม่มีอะไรแปดเปื้อน ให้เสียงโดยคุณทาชิบานะฮินะ นักพากย์หน้าใหม่ที่เคยฝากผลงานไว้ในบทมารุยามะเล ในเรื่องไอดอลสาวนักพากย์คิวหรือซาโตโนะไดมอนด์ในซีรีส์สาวม้าโมเอะอย่างอูมะมุซุเมะ คนสุดท้ายของหน่วยป้องกันอสูรกลุ่ม 7 คือซุรุงะซุสุ เด็กสาวขี้สงสัยมีความอยากรู้อยากเห็น เนื่องจากอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนมาก่อน เธอจึงมีความสนใจในตัวยูกิที่เป็นผู้ชายเป็นอย่างมากในทุกๆเรื่อง เธอเองก็มีความสามารถที่เรียกว่าปฏิวัติร่างกาย ที่สามารถควบคุมร่างกายได้ตามใจคิด ไม่ว่าจะร่างเล็กหรือร่างยักษ์แบบใหญ่กว่าบ้าน ให้เสียงพากย์โดยคุณฮิโนะมาริ นักพากย์สาวสายตัวประกอบ ซึ่งในเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องแรกๆที่ได้รับบทเด่นเลยทีเดียวครับ นอกจากหน่วยที่ 7 แล้วยังมีหน่วยอื่นๆ หรือฝั่งปีศาจอีกด้วย ซึ่งในที่นี้ผมขอยกมาแค่ 2 คนก็แล้วกันครับ เพราะถือว่าเป็นตัวที่เด่นมากๆในเรื่องไม่แพ้กลุ่มตัวเอกเลย เริ่มกันที่หัวหน้าหน่วยป้องกันอสูรกลุ่มที่ 6 อย่างอิซึโมะเทนกะ สาวผมสั้นสีทองที่มีความสามารถในการควบคุมมิติ ที่หลังจากได้รู้จักกับยูกิแล้ว เธอก็มีใจให้กับยูกิและลุกหนักชนิดที่ว่าหลายๆคนอวยเข้าวินกว่าเคียวกะด้วยซ้ำจนเป็นที่แซวกันว่านี่ต่างหากนางเอกตัวจริง ได้เสียงพากย์โดยคุณอุชิดะมายะ ที่ฝากผลงานเอาไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นคันซากิรันโกะจากซีรีส์ The Idol Master Cinderella Girl อิโต้มิยาบิจากเรื่องยามาดะคุงกับแม่มดทั้ง 7 หรือคาตาลินะแคลเกิดใหม่เป็นนางร้ายจะเลือกทางไหนก็หายนะ อีกคนอย่างปีศาจที่ชื่อวาคุระอาโอบะ พี่สาวของยูกิที่กลายเป็นอสูรร้ายในร่างมนุษย์ จากการกินลูกท้อปีศาจมีความสามารถคือกินลูกท้อเพิ่มได้โดยที่ไม่ได้รับผลข้างเคียง จึงใช้ความสามารถได้หลากหลายมาก คนนี้ได้รับเสียงพากย์โดยคุซุโนกิโทโมริ นักพากย์อีกคนที่กำลังโด่งดังขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน จากบทเด่นๆมากมายไม่ว่าจะเป็นมากิมะจากเชนซอแมน เทระโคมาริ กันเดสบัตจากเรื่องสารพันปัญหาวุ่นวายของยายแวมไพร์ขี้จุ มิคาซึกิ ชิซึกะ จากซอมร้อย แอนเนตจากห้องเรียนจารชน สปายคลาสรูม หรือบทแรกๆที่เธอโด่งดังกับยูกิเซสึนะในซีรีส์เลิฟไลท์แต่ปัจจุบันเธอต้องถอนตัวออกมาจากบทเซสึนะแล้ว เนื่องจากปัญหาสุขภาพที่ทำให้ไม่สามารถออกไปคอนเสิร์ตได้บ่อยๆ ทางด้านเพลงเปิดของเรื่องที่ชื่อยูเมโนะอิโตะร้องโดยคุณคิโตะอาคาริ เจ้าของบทเคียวกะนั่นเองครับ ส่วนเพลงปิดที่ชื่อเชนร้องโดยคุณยูชิดะมายะ เจ้าของบทเทนกะ จนคนดูแซวกันว่าอวยขนาดนี้ขวัญใจทีมงานหรือเปล่าครับเนี่ย การนำเสนอของเรื่องนี้จะเป็นฉากต่อสู้ซะเป็นส่วนใหญ่แบบแอคชั่นเต็มพิกัด ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับเหล่าอสูรหรือการประลองกันระหว่างหน่วยก็มี นอกจากนี้ยังมีฝั่งปีศาจที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน ปมต่างๆที่มากมาย ว่าแค่คนไปต่อสู้กับปีศาจก็มีให้ติดตามเหมือนกัน และแน่นอนฉากให้รางวัลที่เป็น service ระดับที่เรียกว่า อีกนิดเดียวก็จะเรียกว่าเฮนไตได้แล้ว ก็ต้องดูว่าในอนิเมะจะมีการออกแบบใหม่ หรือหมอกหนาขนาดไหน เพราะในมังงะผมบอกได้เลยว่าแข็งทั้งเรื่อง ไหนใครเคยตามเรื่องนี้กันบ้างครับ และอวยคนไหนเป็นพิเศษไหม บอกให้ผมฟังหน่อย หรืออยากเล่าข้อมูลเสริมตรงไหนก็ได้เช่นกัน หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หรืออยากเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย สุดท้ายถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง ANIMORth ไทยด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ